ก็สวัสดีครับนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Apps Review นะครับ อี พี สอง นะครับ วันนี้กับผมนับนะครับนัดนะครับจะมารีวิวโปรแกรมนะครับหูฟังนักสืบ ซึ่งวันนี้จะเป็นโปรแกรมที่ใครๆหลายคนนะครับ อาจจะแบบว่า เอ๊ะ ดักฟังห้องข้างๆเมาท์มอยเราหรือเปล่า ห้องข้างๆทำอะไรหรือเปล่า วันนี้กระผมก็มีโปรแกรมมา ที่มันเด็ดเด็ดสุดเลยก็คือ มันสามารถที่จะใช้งานได้จริง นะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ย มันจะจริงแค่ไหน โอเค ท่านต้องลองไปโหลดใช้เองแน่นอน วันนี้ผมก็เลยจะมาเสนอหน้าตาฟีเจอร์ของมันที่จะทำอะไรได้บ้าง นั่นเองนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ก็จะมี เป็นโปรแกรมเวอร์ชันฟรีนะครับ ซึ่งเวอร์ชันฟรีเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง มีคุณสมบัติหลายๆอย่าง นะครับ โปรแกรมนี้นะครับ นะครับ ถ้าเป็นอ่าเวอร์ชัน Pro เนี่ย ก็จะได้เสียตังค์นะครับ บริษัทที่ผลิตนะครับ ก็คือเป็น Overplace นะครับอ๋อ Overpass นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ Overpass App นะครับ ที่ร่วมกันพัฒนาแอปพลิเคชันหูฟังนักสืบนี้ขึ้นมานะครับ ท่านจะสังเกตเห็นแดงๆตรงกลางนะครับ นั่นก็คือปุ่มเปิดปิดนั่นเอง ท่านก็สามารถที่จะเปิดปิดได้ แต่ก็ขออภัยนิดนึงนะครับ เป็นโปรแกรมเวอร์ชันฟรีนะครับ ก็ต้องมีโฆษณามาบ้าง อะไรบ้าง นี่นะครับจะปรับเอ่อ equalizer ได้ด้วยนะครับ ปรับ แบบบางที <laughs> การดักฟังห้องข้างอาจจะมีเสียงจิ้งหรีดมารบกวน ดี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 อย่างเงี้ย ท่านก็จะสามารถที่จะผ่อนขึ้นผ่อนลงได้ ที่ที่ผมแตะตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นปรับระดับเสียงขึ้นลงได้โดยตรง หรือจะปรับที่ตัว ปุ่มคีย์บอร์ดข้างๆเครื่องเราก็ได้นั่นเองครับ จะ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 สังเกตเห็นมีโฆษณาวับแวบวับแวบอยู่ข้างล่าง นั่นก็คือเป็นเวอร์ชันฟรีนะครับ ถ้าในถ้าท่านใดอยากได้โปรแกรมนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าไงสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ